สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมานำเสนออาหารเลี้ยงเชื้อ Buffered Charcoal Yeast Extract Agar หรือ BCYE Agar ค่ะ เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อสำหรับการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น โดยเฉพาะ Legionella spp ซึ่งเป็นเชื้อก่อโรคที่สำคัญคือโรค Legionnaire disease ค่ะ ส่วนประกอบของ BCYE Agar Base นะคะ มี Activated Charcoal สอง กรัม Yeast Extract สิบ กรัม Agar สิบห้า กรัม น้ำกลั่น ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ส่วนประกอบของ Supplement มี ACES Buffer ห้า กรัม Potassium Hydroxide หนึ่งจุดสี่ กรัม Ferric Pyrophosphate ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัม Potassium Alpha Ketoglutarate ศูนย์จุดห้า กรัม L-Cysteine HCl ศูนย์จุดสอง กรัม สารละลายปราศจากเชื้อ สิบ มิลลิลิตรค่ะ ขั้นตอนการเตรียมนะคะ หนึ่ง. ชั่ง BCYE Agar Base สิบสามจุดห้า กรัมค่ะ แล้วละลายในน้ำกลั่นประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ให้ความร้อนจนส่วนประกอบละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นำไปฆ่าเชื้อด้วยเครื่องออโตเคลฟที่อุณหภูมิ ร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ละลาย BCYE Grow Supplement ด้วยสารละลายปราศจากเชื้อประมาณปริมาตร สิบ มิลลิลิตร หลังจากเติมลงใน BCYE Agar ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะเขย่าส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเทลงในจานเพาะเชื้อเพื่อใช้งานค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง. การละลายส่วนผสม ควรให้ความร้อนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการไหม้ของส่วนประกอบ โดยเฉพาะ charcoal และ agar ที่เกิดการตกตะกอนหรือจับตัวกันเป็นก้อน ต้องคนให้ส่วนผสมละลายหมดก่อนนำไปฆ่าเชื้อค่ะ สอง. การใช้ออโตเคลฟควรออโตเคลฟที่อุณหภูมิ ร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที ถ้าออโตเคลฟนานเกินไปจะทำให้สารอาหารที่จำเป็น เช่น L-cysteine และ Ferric Pyrophosphate เสื่อมสภาพได้ค่ะ สาม. การเติม Grow Supplement ต้องเติม BCYE Grow Supplement หลังจากที่อาหารเลี้ยงเชื้อเย็นลงถึงประมาณ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อป้องกันการเสื่อมของเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของสารอาหารที่ไวต่อความร้อน เช่น L-cysteine ควรใช้สารละลายปราศจากเชื้อในการละลายส่วนผสมเพิ่มเติม สี่. เทลงบนจานเพาะเชื้อ ควรเทอาหารลงในจานเพาะเชื้อในตู้ปลอดเชื้อ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากตัวเรา ควรปล่อยให้อาหารแข็งตัวในที่ที่สะอาดและแห้งก่อนนำไปใช้ ห้า. การเก็บรักษา การเลี้ยงเชื้อที่เตรียมเสร็จแล้ว ควรไปเก็บไว้ที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส และใช้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หากมีจุดน้ำค้าง หรือเชื้อโคโลนีเกิดขึ้นบนผิวอาหารควรทิ้งทันทีค่ะ หก. การป้องกันการปนเปื้อนใช้เครื่องมือที่ผ่านการฆ่าเชื้อทำงานในการทำงานในสภาวะในสภาวะปลอดเชื้อเสมอ สวมถุงมือและหน้ากากป้องกัน ระหว่างการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากร่างกาย การปฏิบัติตามข้อควรระวังเหล่านี้ช่วยให้ได้ BCYE Agar ที่มีคุณภาพดีและเหมาะสมสำหรับการเพาะเลี้ยงเชื้อ Legionella spp ค่ะ ลักษณะจุลินทรีย์เป้าหมายนะคะ มี Legionella pneumophila เป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมลบ รูปแท่ง เจริญเติบโตได้ดีบน BCYE Agar ที่เติมซิทลีนและไอรอน โคโลนีมีลักษณะเรียบ แต่ขอบมีทั้งลักษณะเรียบและขรุขระ สีขาวเทาหรือฟ้าอมเขียว มันวาวเล็กน้อย อาจมีลักษณะคล้ายกระจกฝ้า ไม่สามารถเจริญบนอาหารเลี้ยงเชื้อทั่วไปได้ Francisella tularensis เป็นแบคทีเรียแกรมลบ รูปแท่งเล็ก เจริญช้า และต้องการซิทลีนในการเจริญเติบโต โคโลนีมีลักษณะกลม ขอบเรียบ สีเทาหรือสีขาวคล้ายนมค่ะ เป็นเชื้อก่อโรคในโรคทูลารีเมีย Nocardia spp เป็นแบคทีเรียแกรมบวก รูปแท่งที่มีแขนงคล้ายเส้นใยรา โคโลนีมีลักษณะเป็นปุยขาวเหลืองหรือส้มและขึ้นช้า มีลักษณะคล้ายขนมปังป่นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนออาหารเลี้ยงเชื้อ หวังว่าเพื่อนๆจะรู้จัก Buffered Charcoal Yeast Extract Agar มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ